ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มาล้างบ่อระบบปิดนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นบ่อระบบปิดนะครับนี่ตะไคร่ขึ้นหมดแล้ว ก็มาดูผลนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขัดบ่อสักครู่นะครับ ครับผมก็มาต่อสวัสดีกันนะครับ ผม ขัดออกไปแล้วบ้างแล้วนะครับ บางส่วนนะครับอันนี้มันยังไม่หมดนะครับ โอเคครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของระบบปิดนะครับ <coughs> ซึ่ง ผมเลี้ยงครับ ผมไม่ได้ใส่ เหมือนจะได้แม่ไข่มาหนึ่งตัวนะครับ กับกุ้ง ที่ผม ล้างบ่อนะครับ ก็ถ้าใครที่ติดตามผมนะครับ ก็จะรู้นะครับว่าผม เลี้ยงแบบไหนยังไงนะครับ ส่วนท่านใดที่ดูผ่านๆหรืออะไรผมก็ขอบคุณนะครับ แต่ว่าถ้าท่านดูผ่านๆท่านจะไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับ ถามผมมาว่าเลี้ยงทำไมถึงตาย หรืออะไรยังไงนะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ ส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่นั้น อันนั้นก็อยู่ที่ท่านนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ หัวใจหลักของระบบปิดนะครับ เกลือแร่ธาตุนะครับผม อันนี้ผมก็จะทำระบบปิดเช่นเดิมนะครับ ก็ยังทำเช่นเดิม ก็ เดี๋ยวใส่กันเลยครับ อันนี้ก็2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็เปลี่ยนทีครับ เช็คแม่ไข่ทีหนึ่ง2 อาทิตย์นะครับ นี่นะครับ หวานไปแล้วครับ เดี๋ยวน้ำตีเองครับ ให้น้ำเขาตีของเขาเองครับ หวานไปแล้วครับ2 กำมือนะครับ หวานไปแล้วครับ อ๋อแล้วก็ เลี้ยงกุ้งนะครับ มันเป็นคำจำกัดความที่ใหญ่นะครับผม อยากจะพูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึงครับสำหรับ ท่านที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ คำว่าเลี้ยงกุ้งนะครับ ใครก็เลี้ยงได้ครับ เนาะเด็กแถวบ้านผมมันก็เลี้ยงได้ครับ แค่ไปซื้อกุ้งมาปล่อยแล้วก็เลี้ยงให้อาหารแค่นั้นก็จบแล้วครับ แต่สำหรับผมการเลี้ยงกุ้งมันไม่ใช่แค่ ซื้อมาใส่น้ำให้อาหารเรากุ้งผสมมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ คนที่เลี้ยงจริงๆจะรู้ครับ ว่ามันยุ่งยากซับซ้อนแค่ไหน เนาะกุ้งฝอย ถาม ถ้าท่านใดที่จะทำเป็นเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์ใหญ่ๆผมแนะนำให้เป็นบ่อดินครับ มันจะได้ผลผลิตที่ดีกว่าและคุ้มกว่า ก็ นี่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับบ่อปิด บ่อปูนระบบปิดนะครับ ไม่มีออกซิเจน ก็ส่วนเรื่อง การขยายพันธุ์ของกุ้งนะครับ ไม่ใช่คุณไปจับจากคลอง แล้วมาปล่อยนะครับเลี้ยงอย่างนั้นเขาไม่เรียกเลี้ยงครับอย่างนั้นเขาเรียกจับมาปล่อยครับ เข้าใจ อะไรใหม่ ก็อยากให้เข้าใจอะไรใหม่ๆนะครับผม การเลี้ยงมันคือการเริ่มต้นจากระบบครับ ไม่ใช่เริ่มจากการ จับมาปล่อยเรื่อยๆคุณใช้ชุดเดียวก็รู้เรื่องแล้วครับเลี้ยงได้ไม่ได้ ถ้ายังแนะนำอะไรดีๆไม่ได้ครับ ผมก็อยากจะฝากบอกว่าคุณไม่ต้องแนะนำก็ได้ครับ สำหรับมือใหม่เขาจะ งงซะเปล่าๆครับอีกคนนึงแนะนำอย่างนึงคนนึงแนะนำอย่างนึง จะดราม่าก็ได้ครับคลิปเนี้ย คนที่เขาตั้งใจเลี้ยงจริงๆก็มีครับคนที่แค่จับมาปล่อยก็มีครับ การที่คุณจับมาปล่อยแล้วบอกว่ามันอยู่ได้ อย่างนั้นนะครับใครก็ทำได้ครับเหมือนที่คุณทำอ่ะ แต่ถ้าคุณเลี้ยงจากลูกขึ้นมาเนี่ยแล้วมาผสมพันธุ์แล้วมันออกลูกอีกอ่ะอันเนี้ย เขาเรียกว่าเลี้ยงได้ อย่าสับสนนะครับ เลี้ยงได้จริงๆกับจับมาปล่อยไม่เหมือนกันนะครับ ก็ท่านใดที่รับชมคลิปผมก็ใช้สติ ในการพิจารณานะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดไป จริงหรือไม่จริง ถ้าจับมาเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเลี้ยงหรอกครับ เดี๋ยวก็เต็มบ่อครับ เต็มจากการจับนะครับไม่เต็มจากการเลี้ยง ก็อันนี้นะครับผมเลี้ยงตะไคร่ไว้ขอบๆนะครับ นี่เหมือนกุ้งจะกินตะไคร่ด้วยนะครับตะไคร่น้ำเนี่ย บ่อนี้เป็นบ่อโล่งนะบ่อเปิดนะครับ ไม่ได้มีหลังคาปิดนะครับ นี่เลี้ยงจาก โดนแสงแดดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมใช้อย่างหนึ่งเลยก็คืออันนี้นะครับ แหนนะครับนี่คือแหน นี่นะครับปล่อยไปเลยครับ นี่ผมตักออกไว้นะครับผมปล่อยไว้มันเลยปล่อยไปเลย ให้มันกระจายตัวครับ แหนตัวนี้กุ้งสามารถกินได้ตลอดเวลานะครับผม กระจายไปเลยครับ เป็นร่มในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นกุ้งที่ผมนะครับ จับออกมาจากระบบปิดนะเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับของผมมีปลาด้วยนะครับ มันหลงมาครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแม่ไข่นะครับ ที่ได้จากระบบปิดนะครับผม เนี่ย กระเด้งไปไหนละ นี่นะครับ แม่ไข่นะครับ ที่ผมได้มาจากระบบปิดทีนี้ผมจะไปแยกทอดนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็น้ำน่าจะพอสมควรแล้ว นี่แล้วผมจะปล่อย นี่นะครับ มันจะมีปลาด้วยนะครับ กับกุ้ง กุ้งที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาแยกตอนผสมอีกทีนึงนะครับ <coughs> อันนี้ก็น่าจะโตมาจากกุ้งเล็กนะครับ กุ้งเล็กที่ผมเพาะได้ เดี๋ยวผมให้ดูสักครู่นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมหาก่อน อ๋อเจอแล้ว นี่นะครับ กระเด้งเดี๋ยวนะคู่นะครับ กุ้งกระเด้ง อันนี้นะครับ อันนี้เป็นไซส์ที่ขึ้นมาจากโรงเดินนะครับ จะเป็นประมาณไซส์นี้นะครับ จิ๋วๆเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่ เนี่ยครับ มีอีกเนี่ย นี่ครับ อันนี้พ่อแม่พันธุ์นะครับ จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือถ้าเลี้ยงในนี้เดี๋ยวเขาโตของเขาเองนะครับ ไม่ต้องไป ประคบประหงมนะครับสำหรับผมนะครับ แต่สำหรับท่านอื่นผมไม่รู้นะครับ เพราะกูรู้เยอะไปหมดครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคนไหนจริงคนไหนปลอมครับ ก็ใช้สตินะครับ ทุกครั้ง ในการรับชมเนาะ นี่เป็นแม่ไข่นะครับ ที่ไข่ยังอยู่บนหัวนะครับ เดี๋ยวรอมาดูอีก2 อาทิตย์นะครับ ว่า ไข่ย้ายไปตรงท้องหรือยัง แล้วค่อยเอาไปอนุบาลนะครับ ก็ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับ โอเคเนาะ อยากฝากไว้ให้คิดสักนิดครับ มันมีความเป็นไปได้กับความเป็นไปไม่ได้นะครับ รับฟังได้ครับ แต่ควรจะฟังในเหตุและผลนะครับ อันนี้ผมปล่อยลงไปเลยนะครับ อ้ออีกเรื่องหนึ่ง ไซส์จิ๋วๆเมื่อกี้ปลาไม่กินเลยนะครับ ปลามันไม่ได้กินนะครับ กุ้งที่โตได้เพราะแหนนะครับ แหนกับ ตะไคร่นะครับเขาจะไปเกาะกินตะไคร่นะครับ ก็จะเชื่อใครหรือ <coughs> จะฟังอะไรจากใครก็ควรใช้สตินะครับ ในการพิจารณานะครับเหตุและผลนะครับ อย่าให้ตัวเงินมาบังนะครับ เพราะท่านจะเลี้ยงไม่ได้เลย จับมาเลี้ยงครับ ใครก็จับได้เนาะ มันไม่ได้ยาก ก็ไม่มีแล้วนะครับผมก็ ปล่อยลงมาหมดแล้วก็ไม่ได้ให้อาหารนะครับวันนี้ให้ทีเดียวตอนเช้าครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะมีกุ้งตายอีกไหมระบบปิดของผมนะครับ ก็สวนลูกกุ้งที่ผมยังอนุบาลไว้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าขึ้นมาไซส์ขนาดไหนแล้ว ก็ไปชมกันเลยครับ โอเคครับก็มาดู ลูกกุ้งฝอยนะครับในนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ <laughs> ลูกกุ้งกับลูกน้ำอะไรเยอะกว่ากัน สักครู่นะครับ
เปิดโรงพักล่อแมลงไปน่ะ แมลงเม่ามาแล้วหน้าบ้านแก เต็มตัวเลย หนูขึ้นไปหน้าบ้านแล้วแมงเม่ามาเยอะ มันไปนู่นแน่
เหมือนผมจะไม่เห็นลูกกุ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวลองใช้มือเขี่ยดูนะ ว่าไปซุกกันตรงไหนหรือเปล่า สักครู่นะครับอ๋อโอเคครับเห็นลูกกุ้งนะครับ อยู่ตรง ลูกกุ้งจะเกาะอยู่ด้านข้างๆนะครับผม นี่นะครับ ไม่ใช่ลูกน้ำนะครับ
หมายเลขหนึ่ง
เดี๋ยวผมเคาะเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนั่นนะครับ นั่นนะครับเล็กๆนะครับ
หนึ่งพัน
อยู่บน อยู่ตรงนี้ครับ ตรงหัวมุมเนี่ยครับ
10,000 มันยังไม่ออก
เห็นไหมครับว่ายนะครับ
อ๋อ
นะครับนี่ลูกกุ้งนะครับ
เหรอ
นี่นะครับลูกกุ้งเห็นไหมครับเงาเงา อย่างนี้นะครับ
กวาดเก็บไปตรงไหนคัน
เริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้ผมลองเอามาเลี้ยงนะครับ จริงๆผมเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งนะครับ
หนาวด้วย
ครับ ก็จริงๆผมไม่แนะนำนะครับ ให้ได้มาใส่นะครับ ควรจะเป็นโล่งๆนะครับ ควรจะเป็นโล่งๆเลยนะครับ กุ้งเพราะว่าลูกกุ้งฝอยค่อนข้างใสมากนะครับ เดี๋ยวผมเคาะให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับว่ายอยู่
แดดที่หาย
แม่แมลงเม่ามันมาหน้าโทรทัศน์เนี่ย
รดน้ำมัน
นี่นะครับ
นะ
แมงเม่า
นี่นะครับลูกกุ้ง
มันวิ่งไม่ค่อยมาเลย
นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องเอาช้อนลูกน้ำออกนะครับ
ไปหรือเปล่า
คือการทำอย่างนี้นะมันทำให้เกิดลูกน้ำนะครับ ท่านใดที่เลี้ยงปลากัดด้วยแล้วเลี้ยงกุ้งฝอยด้วยก็ ทำได้นะครับผม
ดีว่ะ
จริงผมไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ เพราะลูกกุ้งนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งครับ นี่ครับกุ้งครับ
หนาวเลย
นี่ครับว่ายนี่ครับตัวใหญ่แล้วนะครับ ตัวเริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวใหญ่อีกสักหน่อยผมก็เอาไปลงหลังบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มเข้าระบบแล้วนะครับ
เอาพรุ่งนี้แล้ว
ก็ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับผม
ขนาดตีสี่ 4 ทุ่มกลับบ้าน
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ใครของใครอยากไปคนท้ายคนท้าย
อยากให้เชื่อด้วยเหตุและผลนะครับ
หนาวตีเทพ
ใช้สติเยอะๆนะครับ ในการพิจารณาเรื่องแต่ละเรื่องนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ
มาที่หน้า
วันนี้เป็นวันที่ 32 เย็นนะครับ ผมจะลงคลิปอีกทีก็พรุ่งนี้เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ